สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้ปีพศสองห้าสามเจ็ดนะครับมีชื่อรุ่นว่ารุ่นเบตงสองนะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับผมโลหะนะครับ เบตงสอง พระเบตงสองนี้นะครับ จัดสร้างนะครับโดยท่านสวัสดิ์โชติพานิช อดีตประธานศาลฎีกาเก่านะครับผม ท่านก็ได้สร้างเบตงรุ่นแรกปีศูนย์ห้านะครับ แล้วก็เบตงสองปีสามเจ็ดนะครับซึ่ง นิยมนะครับแล้วก็เล่นหากัน ทุกรุ่นนะครับที่ท่านสร้าง นี่ก็จะเป็นเบตงสองที่ท่านสร้างนะครับ เบตงสองท่านสวัสดิ์โชติพานิช สร้างนะครับ นี่ก็มีกล่องเดิมนะครับ กล่องอันนี้ก็เป็นกล่องแบบขาพับอย่างดีนะครับ กำมะหยี่ ข้างในนะครับแล้วก็นี่มีเป็นขีบทองด้วยนะครับเป็นแข็งๆนะครับอันเนี้ย พระรุ่นนี้มีในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะครับเช่าไปแล้วเนี่ยนะครับสามารถนำไปส่งประกวดได้นะครับ เพราะว่าเป็นพระยอดนิยมของยุคกลางนะครับรุ่นเบตงสอง สมโภชพระมหาธาตุเจดีย์นะครับพระพุทธมประกาศ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพุทธาภิเษกวัดช้างให้นะครับ สิบสองกุมภา ปีสามเจ็ดนะครับ นี่นะครับ ปลุกเสกที่วัดช้างให้โดยมีท่านอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีนะครับเกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งเลยนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ เป็นพระที่ดีอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผม แจ๋วเลยนะครับพระรุ่นนี้ เนื้อนวะโลหะนะครับหล่อที่วัดบวรนะครับวัดบวรนี่ก็เป็นวัดใหญ่อยู่แล้วนะครับวัดหลวงพิธีการหล่อก็เป็นนวะสูตรกรุงเทพนะครับก็เป็นนวะเต็มสูตรนะครับผมแก่ทองคำแก่เงินนะครับ จึงทำให้มวลของพระเนี่ยค่อนข้างที่ จะหน่วงมือหนักมือเลยนะครับผมเพราะว่า ใส่ทองคำเยอะนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการ อุดนะครับ มวลสารเก่าไว้ด้านใต้ด้วยนะครับเป็นมวลสาร พาเนื้อว่านรุ่นแรกปีพศสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ไว้ด้านในนี้นะครับ ซึ่งเป็นมวลสารของท่านสวัสดิ์โชติพานิชที่เก็บรักษาไว้นะครับ ท่านก็ได้นำมาบรรนะครับ บรรจุในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่พระรุ่นนี้เรียกได้ว่า โอ้โหมีทั้งมวลสารนะครับ ซึ่งเป็นนวโลหะแก่ทองคำมีว่านเก้าเจ็ดบรรจุด้านในแล้วก็มีอาจารย์นองวัดทรายขาวปลุกเสกนะครับเกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ ผมก็เนี่ยนะครับผมก็ไปเลี่ยมมาไว้ให้ดูหนึ่งองค์นะครับ เนี่ยเพราะว่าพระรุ่นนี้ดีจริงนะครับพระรุ่นนี้ดีจริง ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยไม่เลี่ยมนะครับ แต่ความจริงก็อยากจะเลี่ยมหลายๆองค์นะครับแต่ว่า ด้วยนะครับปัจจัยของผมนะครับ ก็นำมาให้ดูนะครับว่า พระรุ่นนี้น่าแขวนน่าใช้มากนะครับ เบตงสองปีสามเจ็ด จี๊ดเลยนะครับ พระหล่อได้คมนะครับ เทียบอีกนิดนึงเทียบกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ เทียบขนาดเพื่อนๆพี่ๆจะได้รู้นะครับจะได้แฝน ประมาณไหนขนาดก็ขนาดกำลังแฝนคอนะครับ เบตงสอง พระรุ่นนี้เนี่ยถ้ามี พี่เพื่อนพี่ๆมีปัจจัยนะครับผมคิดว่าน่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับเพราะว่าในอนาคตสามารถแพงกว่านี้ได้อีกเยอะมากนะครับ พระเนี่ยสร้างจำนวนจำกัดนะครับแต่ว่าคนที่เข้ามาเล่นหลวงพ่อทวดเนี่ยก็เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ หล่อเต็มนะครับ มีโค้ด นะครับหมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดสี่นะครับหมายเลขประจำองค์ ด้านหลังนี่เขาจะมีโค้ดนะนะครับพระรุ่นนี้มีเกนะครับแต่ว่าโค้ดนะไม่เหมือนแล้วก็ ตัวเลขเนี่ยหางไม่สะบัดนะครับพระ พระแท้ๆนะครับของรุ่นนี้เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆสังเกตเห็นไหมครับว่าตัวเลขเนี่ยเขาจะค่อนข้างหางสะบัดหรือในภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะเรียกว่าฟอนต์ตัวเลขนะครับ ฟอนต์ตัวเลขเพื่อนๆพี่ๆต้องจำให้ดีนะครับ ว่าตัวเลขเขาต้องแบบไหนอะไรยังไงนะครับ นี่บรรจุว่านเก้าเจ็ดแล้วก็ตอกลิ่มปิดลงไปนะครับ พระรุ่นนี้น่าใช้จริงๆนวะนะครับเห็นไหมครับเนี่ยมวลพระเขาแน่นนะครับแก่ทองคำ เส้นหน้าผากติดชัด ในตาติดชัดนะครับ ปาก จมูก ใบหูรอติดเต็ม ใบหูรอติดเต็มนี่ เส้นคอนี่ ชัดเว่อร์ๆนะครับ หัวนมติดด้วยนะครับนี่ เส้นสาย ติดชัดมาก ประคต สังฆาติ ริ้วจีวรนะครับ ผาแก่นาคแก่ทองคำเนี่ยตรงนี้แดงๆนี่กระแสนาคนะครับ นิ้วเท้า โอ้โห เล็บมือชัดมากนะครับ หน้าแข้งเป็นเส้นเลย <coughs> ก็มีฐานบัว บัวรุ่นนี้เขาก็จะทำเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ ดูความสวยนะครับ พิมพ์ด้านข้างเราก็จะเห็นรอยประกบพิมพ์นะครับ เป็นเส้นยาว เพราะว่าพิมพ์พระเขาเป็นพิมพ์ประกบ นั่นเองนะครับ พระเนี่ยหนักไปทางมวลทองคำเยอะนะครับ เส้นคอชัดมากนะครับ ด้านหลังเพื่อนๆพี่ๆต้องจำโค้ดด้านหลังให้ดีๆแม่นๆนะครับ นี่โค้ดเขาจะต้องเล็กๆคมๆแบบนี้ เนื้อเขาสวยนะครับนี่เส้นคอชัด บัว คมมาก มานี่ที่ตัวเลขนะครับ บรรจุว่านเก้าเจ็ดแบบแท้ๆนะครับที่ท่านสวัสดิ์เก็บไว้พระของที่ท่านสวัสดิ์สร้างเนี่ยดังหมดนะครับเพราะว่าท่านเข้มงวดเรื่องจำนวนเรื่องมวลสารนะครับไม่มีสร้างเกิน แล้วก็มวลสารว่านเก้าเจ็ดเนี่ยของท่านเนี่ยแท้ๆนะครับ อยู่ในนี้นะครับผมนี่ หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดสี่ นะครับ เป็นพระที่น่าใช้มากนะครับทั้งพิธีใหญ่แล้วก็ ชนวนมวลสารว่านเก่านะครับ มาแบบเต็มสุดๆนะครับ องค์นี้เนี่ยเจ้าของเก่าเขาไปออกบัตรอะไรของเขาด้วยนะครับนี่ ก็บัตรนี้หลายร้อยหลายร้อยอยู่นะครับหกร้อยเจ็ดร้อยนี่แหละนะครับสาขาบันการันตีพระ รูปเหมือนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นเบตงสองเนื้อนวะโลหะ อันนี้เขาเขียนมาปีสามหกนะครับ จริงๆเนี่ยนะครับพระเนี่ยสร้างตั้งแต่ปีสามหกนะครับเขาถึงเขียนว่าปีสามหกแต่ว่ามาปลุกเสกรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับกุมภาตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องงงนะครับ นี่สิบสองกุมภาปีสามเจ็ด เพราะว่าพระเนี่ย ปลุกเสกหลายรอบนั่นเองนะครับ หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดสี่นี่นะครับหนึ่งห้าเจ็ดสี่ตรงกันนะครับ นี่เจ้าของพระ <coughs> วันออกบัตรวันที่สามเดือนเก้าปีหกเจ็ดนะครับ อันนี้ผมก็จะให้ไปด้วยนะครับ แต่ว่าเล่นพระอันนี้คือส่วนที่เพื่อนๆพี่ๆจะได้ไปเพิ่มฟรีนะครับแต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ย ผมเนี่ยจะเน้นไปที่พระนะครับแต่ว่าอันนี้เขามีใบนี้มาก็ถือว่าโอเคนะครับ เพื่อนๆพี่จะได้มีของเพิ่มเติมไปนะครับ ดูนะครับเป็นพระที่สวย ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ สำหรับรุ่นเบตงสองนะครับผม ก็สำหรับองค์นี้นะครับ ถ้า <coughs> เพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับองค์นี้นะครับ ราคาเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ชื่อคลิปนะครับผมจะพิมพ์ไว้เป็นตัวเลขนะครับผม สนใจก็โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม นี่นะครับสวยๆแก่ทองคำพระพิธีดีมากพิธีใหญ่มวลสารก็ดีนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปนะครับ รับชมพระเครื่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้อง ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ